Facebook ถูกปิดเข้าใช้งาน Facebook ไม่ได้ มีวิธีแก้ไปดูกันเลยครับ เนื่องจากในตอนนี้เราไม่สามารถเข้าไปที่ Facebook ของเราได้แล้วเพราะถูกปิด ดังนั้นให้เราไปที่ Google Chrome แล้วพิมพ์ในช่องค้นหาตามนี้บัญชีผู้ใช้ถูกปิดใช้งาน ให้เราไปเลือกบัญชีผู้ใช้ถูกปิดใช้งาน เขาจะบอกรายละเอียดให้เราทราบครับว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไรบ้าง เราไปโพสต์เนื้อหาประเภทนี้หรือเปล่า และถ้าเกิดว่าใครดูตามนี้แล้ว เราไม่ได้เข้าข่ายเนื้อหาในนี้เลย ดังนั้นเราก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ มาตรงนี้ใช้แบบฟอร์มนี้เพื่อส่งให้คำขอตรวจสอบ ตัวแรกให้เราใช้อีเมล หรือเบอร์โทรศัพท์ เราล็อกอินเข้าสู่ระบบบัญชี Facebook เราด้วยอะไรครับก็กรอกลงไป ตัวต่อมา Facebook เราใช้ชื่ออะไรนามสกุลอะไรกรอกลงไปครับ ให้เราถ่ายบัตรประชาชนของเราเข้าไปในมือถือก่อน แล้วกดเลือกไฟล์ แล้วก็เลือกบัตรประชาชนพอเลือกเสร็จบัตรประชาชนเราจะมาอยู่ตรงนี้ แล้วกดส่งได้เลยครับ ชอบเคล็ดลับดีๆแบบนี้ พิมพ์คำว่าชอบให้ด้วยนะครับ